สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยที่ผ่านมาที่ช่องขวัญนะคะ ถ้าทุกคน สองพัน สองหมื่นห้าพัน คน ถ้าเห็นทุกคนก็คงจะดีเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใครผ่านมาก็ฝากเป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ขอบคุณด้วยสำหรับทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็คือวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ดีใจมากที่ได้รับจดหมายฉบับนี้นะคะ หลังจากที่พยายามอดทนทำมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆนะคะทุกคน ขวัญจะไม่ลงลึกเนาะ จะแบบพูดโดยรวมเลยละกันนะคะ หลังจากที่ผ่านการสร้างรายได้แล้ว รอมา ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ บางคนรอหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน ถ้าใครยังไม่ได้ก็ขอใหม่ได้นะคะ แต่ขวัญก็จะรอ รอให้ครบหนึ่งเดือน คือถ้ายังไม่ได้ก็จะขอใหม่เหมือนกัน แต่บังเอิญว่า ยี่สิบเอ็ด วันได้มาแล้ว ดีใจมากเลยค่ะ มันอาจจะเป็นรายได้ที่ไม่เยอะนะคะ เล็กๆน้อยๆ ที่เราตั้งใจทำมากๆนะคะ เปิดช่องมาก็คือเปิดทิ้งไว้หลายปีแล้ว แต่ไม่ได้ใส่ใจ ไม่มีเวลาอะไรใดๆก็ตาม แต่เนื่องจากว่าเศรษฐกิจปัจจุบันมันต้องมีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง เราก็เลยต้องขยันค่ะทุกคน เอาละเข้าเรื่อง รอมา ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ หลังจากที่ได้รับจดหมายปุ๊บ ก็เอาไปยืนยันในอีเมลปั๊บเลย และหลังจากนั้นไม่นานของขวัญเข้า ยี่สิบสอง ค่ะ ทาง Google ส่งจดหมายฉบับนี้ออกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน นับต่อจากนั้น ยี่สิบเอ็ด วัน ขวัญได้รับ และขวัญก็ยืนยัน วันที่ ยี่สิบสอง เดือนถัดมา ขวัญก็ได้เงิน ฟังดูเหมือนมันง่ายนะ แต่มันยากมากเลยกว่าจะสะสมได้สักเหรียญหนึ่ง ก่อนหน้านั้นค่ะ ยากกว่านั้น ใครที่กำลังเริ่มต้นจะรู้ดีว่ากฎการสร้างรายได้มีอะไรบ้าง มันหินมาก แต่สำหรับใครที่เป็นมืออาชีพอะ เขาทำง่ายนิดเดียวก็ผ่านแล้ว แต่เราเป็นคนที่ไม่มีความรู้ ไม่มีความชำนาญ ไม่มีประสบการณ์เลย และไม่คิดว่าจะผ่าน ลงมือทำจริงจังลงคลิปจริงจังมาสามเดือน สามเดือน สามเดือนค่ะทุกคน บังเอิญ ผ่านได้ภายใน ยี่สิบแปด วัน โอ้ย ดีใจมากเลยค่ะ อาจดูเวอร์ไปนะ แต่ดีใจจริงๆค่ะ สำหรับแม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกอยู่บ้าน เท่าไหร่มันก็คือเงินน่ะเนาะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอก หลังจากที่เราสะสมครบ ตามเกณฑ์การสร้างรายได้ของเขา และครบเกณฑ์การโอนของเขาก็คือ หนึ่งร้อย เหรียญใช่ไหม หักนะที่จ่ายเยอะมาก แต่มันก็คือสิ่งที่เราจะต้องยอมรับค่ะทุกคน ขวัญได้ร้อยหกสิบแปดเหรียญ แต่เขาโอนให้ขวัญหักลบแล้วเหลือร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญค่ะ คูณกันเอาเองนะ ช่วงนี้แบบเรทเงินต่ำมาก แอบบน แต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณ ยูทูป ค่ะ ที่เปิดโอกาสให้แม่ลูกอ่อนอย่างเราๆ แล้วก็คนอีกหลายๆคนทั่วโลก บนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ที่มีโอกาสสร้างรายได้จาก ยูทูป ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ใครที่ยังไม่ผ่านรีบทำให้ผ่านและรีบคว้าโอกาสไว้ ขอให้ผ่านและได้เงินเร็วๆนะคะ เป็นกำลังใจ